ของมาตรการยืดระยะเวลาการหยุดยิงของอิสราเอลกับฮามาสนะครับเพราะว่าทางอิสราเอลอ้างว่าฮามาสนั้นละเมิดสนธิสัญญาการหยุดยิงครับ
ค่ะ
รัฐบาลอิสราเอลถอนคณะเจรจากลับจากประเทศกาตาร์แล้วนะครับซึ่งกาตาร์เนี่ยถือว่าเป็นคนกลางในการเจรจาสงบศึกกับกลุ่มฮามาสครับอิสราเอลออกมาระบุว่าการเจรจาขอขยายระยะเวลาหยุดยิงเพื่อแลกกับตัวประกันในกลุ่มฮามาสนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกครับ
ค่ะ
รวมถึงการแลกเปลี่ยนตัวประกันกับนักโทษปาเลสไตน์หลังจากกลุ่มฮามาสนั้นละเมิดเงื่อนไขของการสงบศึกในครั้งนี้ เช่นเดียวกับทางฝั่งฮามาสครับโดยชาเลอัลอารูรีนะครับรองผู้นำสูงสุดฝ่ายการเมืองของกลุ่มฮามาสที่ออกมายืนยันเสียงแข็งเหมือนกันบอกว่าจะไม่มีการแลกเปลี่ยนนักโทษปาเลสไตน์กับตัวประกันหรือมีการเจรจาใดๆเกิดขึ้นอีกในตอนนี้จนกว่าอิสราเอลจะหยุดยิงในฉนวนกาซาครับ
ซึ่งขณะนี้มีรายงานนะคะว่ายังคงมีตัวประกันโดยเฉพาะผู้ชายถูกจับกุมคุมขังอยู่ในราวๆ117 คน ซึ่งทางกลุ่มฮามาสออกมายืนยันว่าใน 117 คนเนี่ยทั้งหมดยังมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็ได้รับการดูแลภายใต้กองทัพฮามาส ซึ่งทางฮามาสยังคงยืนยันคำเดิมค่ะว่าเงื่อนไขเดียวของการปล่อยตัวประกัน คือการที่อิสราเอลต้องหยุดยิง แล้วปล่อยตัวนักโทษปาเลสไตน์ทั้งหมดนะคะออกมานั่นคือเงื่อนไขเดียว
โหนี่เงื่อนไขยากมากนะฮะ
เงื่อนไขเดียวเท่านั้นค่ะแล้วไม่เปลี่ยนแปลงยังคงเป็นเงื่อนไขนี้ตั้งแต่วันแรกนะคะ
ครับ
ซึ่งการเจรจาขยายเวลาพักรบและปล่อยตัวประกันมีอันต้องล่มลงไป เนื่องจากว่ารัฐบาลอิสราเอลระบุว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยเป็นฝ่ายละเมิดเงื่อนไขการหยุดยิงก่อน โดยไม่ยอมปล่อยตัวประกันหญิง 15 คน และเด็กอีก 2 คนออกมาตามสัญญา ก็เลยทำให้ข้อตกลงหยุดยิงมีอันต้องยกเลิกไปเมื่อเช้าของวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วก็กลับมาโจมตีอย่างหนักหน่วง โดยกลุ่มฮามาสได้ระดมยิงจรวดเข้ามาใกล้ถึงกรุงเทลอาวีฟด้วยค่ะ
ครับผมส่วนที่เราสนใจกันมากคือตัวประกันชาวไทยที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะครับอีกทั้งหมด9คนณตอนนี้ที่มีการรายงานอย่างเป็นทางการเนี่ยที่ถูกควบคุมตัวคุณปานปรีย์
ค่ะ
พหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับออกมาบอกว่าตอนนี้ก็ยังคงทำงานไม่หยุดหย่อนนะครับในการเอาตัวประกัน9คนไทยของเรากลับมาให้ได้ล่าสุดมีการติดต่อกับรัฐมนตรีในหลายประเทศนะครับที่เคยประสานงานกันไว้เพื่อให้นำตัวประกันออกมาจากพื้นที่ฉนวนกาซาแต่คุณผู้ชมครับตอนนี้ยังมีการยิงกันอยู่เลยจึงมีสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงและเป็นกังวลอย่างมากนะครับและถ้าหากยังยิงกันอยู่แบบนี้การปล่อยตัวประกันในเวลานี้ก็คงไม่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าถ้าปล่อยออกมาเดินทางออกมาก็จะเสี่ยงภัยมีความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ยังคงมีความหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดการหยุดยิงครั้งใหม่เกิดขึ้นมาอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ